จะ ตุวัง ภวสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ
มันมีอยู่สองคำวันเกิดนี่หมายถึงเฮา อ่า อ่าโฟกัสเอาที่ตัวเฮาเอง แต่วันผู้ให้กำเนิดเนี่ยวันมื้อนี้นี่ก็ต้องคิดถึงพ่อแม่ โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ เพราะวันที่เราเกิดจริงๆเนี่ยพ่อนี่อาจจะบ่ได้อยู่ แต่แม่นี่ต้องอยู่แน่นอนอ่าก็เรียกวันผู้ให้กำเนิด ทีนี้การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ามันเป็น เป็นโชคดีหลายเนี่ย อ่าโชคดีหลายเพราะว่ามันมี สัตว์จำนวนมากที่เกิดมาแล้วเป็น แตกต่างกันมีชีวิตอยู่ก็ บ่จักมืออ่า อ่าบางแต่มนุษย์เฮานี่เราอยู่เนี่ย เราก็อยู่กันมาเป็น เจ็ดสิบแปดสิบเป็นร้อยหลวงตาจีเนี่ยมันอยู่เป็นร้อยปลายแล้ว ร้อยปลายแล้วมันอยู่ได้เพราะฉะนั้น
ร้อยหนึ่งปีประมาณ
จนร้อยหนึ่งปีแล้ว นั่นนะโชคดีที่เราได้เกิดมาแต่ว่า มันความโชคดีเนี่ยเราก็ต้องหาอีหยังมาเพิ่มเติมแม่นบ่ เพื่อให้มันเต็ม ส่วนหนึ่งหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมันเป็นก็เพิ่นเอิ้นว่า มันเป็น ธรรมะคำสอนเนี่ยเอามาประคับประคองชีวิตเราเนี่ยนะ เพราะว่าคนส่วนหลายที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าเพิ่นมีความทุกข์หลายๆก็มี เออเพิ่นบ่เข้าใจเมื่อเข้าใจในหลักธรรมอย่างเพิ่นก็มีความทุกข์ไปซื่อๆนั่นแหละ ทีนี้การที่เราได้ศึกษาธรรมะได้มาเข้าได้คำวัดคำว่ามาได้ศึกษาธรรมะสนทนาธรรมะ กับครูบาเนี่ย เราก็ได้นำไปใช้ มันมีคำอีกสองคำที่เราต้องต้องคิดหลายๆก็คือว่าชีวิตเนี่ยมันต้องมีคุณมีค่า เอ่อมีทั้งสองคำคือว่ามีคุณกับมีค่า เอ่อมีค่าเนี่ยพอออกไม่ออกเนี่ยมัน ขยันในเรื่องของเฮ็ดเวียกช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยคำวัดคำว้านี่ถือว่าเป็นมีค่าหลาย ชีวิตนี่มีค่าหลาย มันตรงกันข้ามนี่กับไอ้ พอออกบางคนอย่างนี้มันก็ไปไปวัดคือกันแต่บ่แม่นวัดโปรดเกศบางทีมันไปวัดเนี่ยเขียนไว้เยอะแยะเนี่ยคาสิโนคาสิโนนี่ก็วัดทั้งนั้นน่ะเออวัดนั่นนะแล้วก็ <laughs> นั่นแหละเพิ่นก็เพิ่นก็ไปแต่ว่าการที่เราได้มีโอกาสได้มาคำวัดคำว่านี่ก็ถือว่าเป็นการที่เรามีค่าหลายเอ่อมีค่าหลายเพิ่นในสมัยก่อนเพิ่นบอกว่าค่าของคนนี่มันอยู่ที่ผลของงานเอ่อเราเฮ็ดเวียกหลายเราก็มีค่าหลายแต่ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องชีวิตเนี่ยมันต้องต้องต้องมีหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปประคับประคองในขณะที่เฮาเฮ็ดเวียกเนี่ยอ่าพอออกจากเฮ็ดเวียกยังก็ได้แต่ว่าในขณะที่เฮ็ดเวียกนี่ต้องเฮ็ดโดยจิตที่มันสงบอ่าเยือกเย็นให้ได้อยู่บ้านมีมีเวียกอย่างเฮ็ดเอาก็เฮ็ดด้วยจิตที่มันสงบเยือกเย็นแม่นบ่เมื่อเมื่อเมื่อจิตมันเพิ่นบอกว่ากายในเคลื่อนไหวกายเคลื่อนไหวแต่จิตใจต้องสงบเย็นสงบเย็นในขณะที่เราเฮ็ดเวียกเนี่ยจิตของเราสงบเย็นเพิ่นบอกว่านั้นมีคุณกายเคลื่อนไหวนี่มีค่าแต่ว่าในขณะที่จิตใจสงบเย็นเรามีคุณในชีวิตมันต้องมีทั้งคุณทั้งค่า
อายุจะชีวสินภวันตุเตภสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต